ไปแล้วนะซึ่งก็ไฟตรงนั้นเนี่ยมันจะอ่าโดนช็อตอ้าวเอาแล้วมึงเอาแล้ว
เฮ้ย ได้แค่นี้แหละ
อ้าวอ้าวอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉยจะไปไหนไปไหน ไปไหน สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ที่กำลังชมรายการ D.C.R กับช่วง PlayGameShow นั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับผมนายเจ๋งเด็กเทพผู้ดำเนินรายการกับคุณ
โจเด็กแคบ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรครับผม
เรโก้
LEGO The Avengers ใช่ไหมฮะที่จะรวบรวมเหล่าฮีโร่ที่เป็นเวอร์ชันเลโก้มารวมๆกันเป็นเนื้อเรื่องยำทัวร์นะฮะ
อ่าปนกันมั่วเลยทีเดียว
ใช่แต่ซึ่งจริงแล้วผมก็ได้เล่นมาประมาณนิดเดียวฮะที่เหลือนี่คุณโจ๊กจัดเต็มใช่ไหมฮะ
แน่นอน
จนกระทั่งได้ตัวละครมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหเนี่ยเยอะแยะเลยอะไรก็ไม่รู้นะ นี่มีนี่ด้วยวีนอมนะฮะร่างดำสไปเดอร์แมนนะฮะ แหมผมก็ชอบจริงแม่งแปลงร่างได้ด้วย ตอนนี้คุณนี่ต้องพาผมไปทำภารกิจนะคุณโจครับตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าจุดไหนเป็นจุดไหน
ได้ งั้นก็ let's go โอ้ กด
อันนี้อันนี้คืออะไรครับ
อ่า เลือกด่าน
อ๋อนี่คือเลือกด่านเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมฮะว่าจะทำภารกิจของใครใช่ไหม
อ่ะฮะ เชื่อเถอะ กูคือไอรอนแมน
อ๋ออันนี้คือสัญลักษณ์ของไอรอนแมน
ใช่
อันนี้เข้าข้างตัวเองไหมเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> เลือกทำภารกิจตัวเองไงนะไม่ธรรมดาจริงๆนะ อันนี้อันนี้คือสถานที่อะไรครับ
Stark Tower dominates the Manhattan skyline as either a highly advanced
คือตึกเนี่ยเป็นตึกอะไร ไฟชักยักษ์
ไฟแช็กยักษ์
อ่า
technological research facility
อ๋อไฟแช็กยักษ์
ถุย
or a permanent monument to its owners.
ไม่ใช่แล้ว มั้ง ตึก
ตึกของไอรอนแมน
อ๋อตึกของไอรอนแมน
Depends who you ask.
แล้วจะให้ไปให้ไปทำภารกิจอะไรในบ้านหลังนี้เนี่ยผมน่างงจริง
อ๋อประมาณแบบ ว่า
Did I ever tell you about my party armor?
พามา เที่ยวบ้านนะดู
เอาพาไปเที่ยว
It was
อ๋อ
อ่า
designed like a tuxedo,
ตอนตอนนี้ตอนนี้ผมเล่นเป็นตัวอะไรผมยังไม่รู้เลย
but more formal.
อ่าอย่าไปดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอ เค
Honey, I'm home.
เฮ้ยเจ้าวิท
What's with the hostile
โล
อ้าวจาวิทเงียบ
Jarvis, it's me. Your boss man?
อ้าวเอาไงเนี่ย
อ่าโทนี่สตาร์ก็ยิ้มให้จาวิทแล้วนะฮะจาวิทยังคงเงียบอ้าวอ้าว
เจ้าวิทก็ ส่งอะไรวะ
Intruder? Jarvis, security override command Tango Oscar
มิสไซไอเราก็ นึกว่าสีเทียน
โอ้
Sierra three nine six three.
<laughs> โอ้โห
We're gonna have to find my way in.
ไอหัวงี้ยิงกูตายไหมเนี่ย
แหม่พี่ตายอย่าได้รู้ว่าพี่ตายเขาแบบ
ตีกับอเมริกาไปแล้วครับ
Someone must have hacked my systems.
โอ้โห
ดูดูครับดู
It's the kind of thing I do to up.
โทนี่สตาร์ทำไงครับคนธรรมดาครับตอนนี้ไม่มีชุดครับ
What the?
เฮ้ยมิสไซแม่งมีหูฟังด้วย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้มันหลอก missile เฮ้ยโอ้จาวิทนี่ก็เชื่อง่ายเกินนะ
โอ้โห ระบบป้องกันอย่างดีเลยทีเดียว
โอ้นี่นี่คือภายในตัวตึกของโทนี่สตาร์คใช่ไหมฮะ
เราเพิ่งรู้เนี่ย เพราะเล่นหนังมา
Jarvis has been hacked and I can't trust my
แม่งไม่ให้เราดู
อ๋อนี่แบบระบบป้องกันอย่างแน่น
suits either.
หนาแน่นนะฮะตอนนี้ผมก็ไม่มีไม่มีชุดไอรอนแมนนะเพราะว่าจาวิทถูกแฮ็กอยู่
All of them? They're all connected to the mainframe.
ผมเล่นเป็นไอรอนแมน
Except for one of them.
เฮ้ยซึบ ออกไปเลย โลกฉัน
Turn on lasers?
โอ้ข้างบนนี่คือใช้โล่ของกัปตันอเมริกาเพื่อใช้ในการเปิดใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ไม่รู้ว่ามันมาไง
<laughs> โทนี่สตาร์คสร้างไว้
โอ้โหทางเขาเผื่อโอ้โหเนี่ยชุด
เฮ้ยนั่นชุดนั่นชุดโอ้โหงี้แสดงว่าผมได้ใส่เลยมั้งเนี่ยฮะ
โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้หรอกเรื่องนี้
มันจะใส่ยังไงวะในเมื่อเจ้าวิทย์มันพังแล้วอะเฮ้ยโจ๊กชุดกูโจ๊ก
นี่แหละนี่แหละ
ไอ้โจ๊ก เฮ้ย ชุดกู กูเอาอะไรใส่อะ
หมัดเปล่าๆอ่ะโหดแล้ว
ไอ้โยมหมัดเปล่าๆก็ได้เอาโอ้โหต่อยพังเลยเนี่ยโอ้ยขนาดร่างปกตินี่แม่งต่อยของพังเลยเนี่ยสุดยอดจริง
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เชื่อกูเถอะมึงฉลาดประกอบเลย
อ๋อกัปตันอเมริกานี่คือเป็นคนยุคเก่าประกอบไม่ได้ใช่ไหม
เออโง่เลยเนี่ย
อันไหนลองกดดิแหละ
เนี่ยโดโด โอ้โหนี่โง่เลย
<laughs> ไม่ได้ใช่ไหมต้องให้ผมกดใช่ไหม
แน่นอนที่สุด เจ้าของบ้านกดเลย
อ๋อเนี่ยแค่เนี่ยคลิกเมาส์ปิดใช่ไหม
อ่าเป็ดอ่า
อ๋อแค่ แค่เนี้ย
แค่นั้นแหละ
แค่นี้มึงทำไม่ได้อะ
ระบบป้องกันมันสุดยอดมาก
เฮีย สุดยอดเกินไปแล้ว อ๋อนี่ก็ทำให้เกิดการลัดวงจรให้เป็นการให้เป็นวงจรไฟกระพริบใช่ไหม
อ่ากับเพปเอาก็รีบข้ามเลย
ปึ๊บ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 
เฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยอะไรแมน
เฮ้ยปึ๊บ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 เฮ้ย อันนี้อะไรครับ เฮ้ยปืน
เลเซอร์
ชิบหายละ
อย่านะเว้ย
เฮ้ยปืน
อ้าเฮ้ย
ปืน ปืนไอ
อ้า
ไอรอนแมนไอไอรอนแมนกูไอรอนแมนไปโดนเว้ย
เฮ้ยนี่โหรับไปสอดสีไม้คอลีน
นี่มันดินสอสีเนี่ย เอ้าโดนกูอีก
เรื่องกระโดดเข้ามารับกระสุนไง
กระสุนบ้าเลเซอร์
นี่
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
เชื่อกูว่าลงแน่แหละ
เอาอุ้ยไฟช็อตไฟช็อต
แกจะบอกให้ลงไปอยู่
รู้รู้งานรู้งานลงไปก่อนเลย นี่ประกอบเป็นอะไร
โอ้ค่อนข้างฉลาด
อ่ะคุณโจ๊กจัดเลยคุณโจ๊ก
นี่อึ๊บโง่อีกแล้ว
เอ้ยไม่ได้นี่มันต้องให้เจ้าบ้านเป็นคนเช็คฮะ
แต่ดูความปลอดภัยแม่ไอ้
อันนี้อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ปลาหมึกขึ้นไปเลย
อ๋อนี่ให้ผมบังคับใช่ไหม
อ่าบังคับขึ้นไปเลยบินไปเลย
อ๋อขึ้นขึ้นออกช่องไหนเนี่ย
ออกข้างนั้นแหละรูมีแค่นั้นแหละ
อ๋อรูรูนี้ใช่ไหม
อ่าทางมันแคบไปหน่อย
รูนี้รูนี้รูนี้
อ่าออกมาตรงเนี้ยที่ยืนกันอยู่เนี่ย
อ๋อไปบินไปฝั่งนั้น
อ่า
ทำไงเอาไปวางปะ
เออทรานส์ฟอร์เมอร์ไปเลยอือ
ปึ๊บ activated
ตืด
เอ้ย
ปึ๊บเราก็จะบังคับได้ถุย เฮ้ยแปลงร่างกูจะแปลงร่างโอ้ไม่
อันนี้เฮ้ย ไม่ไม่ไม่มีชุดสำหรับนายนะ
โอ้ไปเท่ากันไม่ใช่เหรอได้ข่าว
นี่มึงดูมึงดูชุดกูมึงดูชุดกูเนี่ยมึงดู
โอ้โหได้ข่าวโอ้โห
นี่มันหุ่นกระป๋องชัดๆ
โอ้โหการเดินเขาก็เป็นศิลปะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลากร่างนี้บินได้ป่ะเดี๋ยวดูกัน
But it should get
เฮ้ยบินได้บินได้บินได้
โอ้ได้แค่นั้นจริง
เฮ้ยบ้ามันต้องบินได้เนี่ยเนี่ยบินได้มึงดูมึงดู
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรฮะ โอ้
โอ้ย นี่มันตัวร้ายจากไอรอนแมนสามใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วล่ะ
มนุษย์ลาวา
<laughs>
เฮ้ยตัวนี้มันบินได้เนี่ย
ได้แค่นั้นจริง
เออกูมันได้แค่นี้จริงๆเหรอ
ๆเออ
ไม่ <laughs> จะบินทำไมวะแค่นี้ ดูพลังมันก่อนพลังอะไรเนี่ย
ยิงข้างบนซะเนี่ย เร็ว
ฟอลอดาโอ้ยพลังสุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นก่อนเล่นก่อนนี่มันโอ้นี่มันชุดยิงไฟใช่ไหมเนี่ยฮะ
อ่า รถไฟ
ชุดยิงไฟนะน่าสนใจนะฮะคุณคุณกระป๋องเหล็ก
เปิด กว่าจะเปิดได้ลีลาเล็กน้อยเข้าไปแป๊บเดียว
ไอ้เขา
เฮ้ยปลาเอ้ย
เดี๋ยวนี้ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ยฮะ
ทำไมวะโอ้สิบแปดบวกกันเนี่ย
มันฆ่าคน มันฆ่าคนครับ
ฆ่าคนเอาตังค์เอา จี ที เอ มินิชัดๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเด็กเอาไปเลียนแบบมันก็พูดอย่างนั้น
อืมยังจะโดนอีกเหรอ <laughs> โอ้ขึ้นลิฟต์แม่ขึ้นแค่นี้กูปีนก็ได้
เอาละครับ อันนี้ <coughs> มันเรียกพวกมาแล้ว
โบกมือทำไมวะ
มันเรียกมันเป็นความเล้าส่วนตัวครับอันนี้อันนี้ให้ใครเนี่ย
อ่า save save save
ให้ผมอ๋ออันนี้เป็นจุด save โอเค save ไปหนึ่งจอกโอเค
อึส โอ้ ไกลละไปโอ้ยโอ้โห
โอ้นี่มันอะไรเนี่ย
เฮลบอย
เดี๋ยวบอย <laughs> น้ำเขียวใช่ไหม
เฮ้ยรอบนี้ไม่น่าโง่นะแค่สับลงเออฉลาดนะเนี่ย
อ้าวนี่อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นทางเข้าอย่างหนึ่งเลยตืดเนี่ยงิดเนี่ย
อันนี้ให้ใครไปครับ
อ่ะคุณก็ต้องไปบังคับมัน
เอาบังคับจุดนี้ใช่ไหมที่เป็นเลขบวกเอาโดนใครต่อยไอ้ยักษ์ขมูหยีนี่ไง
ถ้าไอรอนแมนโดนต่อยตายอีกอนาถแล้วเนี่ย
อันนาดีครับ ปึ๊บอ่าทำไมต่อครับ
กด
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณงงครับ
มาแล้วเอื้อโยนโล่เล่น
อ๋อบังคับไอ้นี่
อ่าแล้วก็ปล่อยเอาเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไฟช็อตไฟช็อต <laughs> เอากัปตันอเมริกาไฟดูดนะมีโล่อยู่
อ่า โหโล่ในตอนนำไฟฟ้าอย่างดีเลย
แค่นี้ใช่ไหม
แค่นั้นแหละ
โอเคผมจะได้ไป
เฮ้ยโอ้โหโล่บัง
โอ้โหโล่บางไฟนะฮะแม่สุดยอดจริงโล่โล่ตัวนี้นะฮะ
ตีจิ๊ดเงียดงิดเนี่ย
จะล้ำไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันบ้านมันจะทำระบบป้องกันทำเพี้ยอะไรอ้าวอะไรเนี่ย
ป้องกันตัวเองไม่ให้เข้าต้องเข้าบ้านยากๆหน่อยจะได้อารมณ์หน่อย
ดูดิ มันข้างล่างมันก็เป็นทางโล่งแม่งออกมาจากไหนวะเนี่ย
แต่ยังว่าแต่พอจาวิทโดนแฮ็กเท่านั้นแหละแม่เข้ายากเลยนะบ้านตัวเองเนี่ย
แม่งไม่มีกุญแจสำรองเลย ยิงโดนกูวะเนี่ย
ไอ้หัวแดงๆมันอะไรอ่ะ
โอ้ยยิงดูด้วย ฮึดมาเก็บตังค์เก็บตังค์
ฉันคือไอรอนแมน
เอวบอยก็
ยิงแม่งมั่วตอนนี้ทำลายข้าวของ
ทุกอย่างเป็น ทุกอย่างเป็นตังค์หมดบ้านไอรอนแมนเราไม่ใช่บ้านเราเราทำลายได้
ไอ้บ้านกูอีกกูเล่นเป็นไอรอนแมน
นี่
<coughs>
เฮ้ยยิงนี่ยิงนี่
ไหน
เนี่ยด้านข้างไอ้
อ่านี่กูต้องยิงไงเนี่ย
เยี่ยม
ต้องต้องเล็งอีกข้างด้วยนะ โอเคพังพังบ้านตัวเองนะโอ้สุดยอด
อ่า
One impressive building, Mister Stark.
จริง บิน
Now that's
บินดิ
เฮ้ยโอ้
what I
บิน ไอ้บินดิ
บอกว่าชุดมันไม่ดี
ชุดนี้ยังบินไม่ได้อะ
เฮ้ยโอ้โหผมมันก็มีแขกเลย
มันมันหนักเหล็กหรือว่าพลังงานไม่พอวะเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะชุดกาก
<laughs>
บอกแล้วไปออฟไปดิ
โอ้โห
เฮ้ย มืดนี่
อ๋ออันนี้
หาไฟนีออน
อันนี้จ่ายไฟให้ลิฟต์ทำงานใช่ป่ะ
โหลิฟต์แบบแม่เหมือนจะตะเหมือนเข้าไปจะโดนดูดหายไปเลย
ดูดูจากทรงแล้วไม่ใช่ลิฟต์และลมละแอนนี่ยังไง ไอหัวแดงๆนี่ที่ตามมามันคือใครเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพอเดินเข้าไปแม่งก็มองเรา กูอยากขึ้นไปข้างบนอ่ะเออ
ใจอยากหาเรื่อง เดี๋ยวผมจัดการเอง
เออ โอ้ได้แค่นั้นจริงๆ
<laughs> บินมันก็บินยังยังไงก็บินไม่ได้เด้อ
เอ้ยยิงนี่
ยิงอะไร
นี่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 
ยิงอะไรครับ อ๋อยิงไอเหล็กเนี่ยนะ
อ่า
มันจะยิงได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
มันห้ามเล็งอ่ะ
ห้ามเล็งเหรอ
เออ
อ๋อห้ามเล็ง
ยิงอีก
ต้องใช้ฝีมือส่วนตัวใช่ไหม
ใช่แล้วความแม่นนี่เป็นสิ่งที่ดีนะ
โอ้โหจ่อระยะประชิดอย่างงี้มึงยิงไม่โดนนี่มึงอู้เลิกเล่นเกมเถอะเดี๋ยว
ลงไปเว้ยนั่นแหละไฟฟ้าไม่ดูดด้วยค่อนข้างหน้าตาดี
<laughs> ไอ้พวกนี้มันกำลังทำอะไรอยู่ในแก๊สสลักเหรอ
โอ้โห แม่งคือแม่งทุบไม่เคยมีอะไรไม่เคยมีอะไรพังจริงๆดู
<laughs> เราเราทุบไม่กี่ทีนี่คือพังใช่ไหมเงินกระจายพวกนี้ทุบพักหนึ่งกูให้กูให้มึงทุบทั้งวันเลย
เออ เฮ้ยโล่
ขามัน
เตอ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  เตอเตอเตอ
โจโยไอรอนแมนไอรอนแมนเก็บตังค์ครับทุกอย่างเป็นตังค์
ทุกอย่างเอาไปซื้อตัวละครได้อ้าวเฮ้ยโอ้โหไฟดูด
เกมนี้นี่ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กดีๆนะครับเพราะลูกของคุณอาจจะติดเกมนี้จนกระทั่งไปทุบรถคุณเพื่อจะเอาตังค์ก็เป็นได้
น่ากลัวจริงๆอันดับแรกอะยิงมันเลย
ยิงไอ้นี่ใช่ไหม
อ่ายิงไป
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่านี่ทางนี้ทางใครเนี่ย
เฮ้ยเออเออ
เอาลงไปทำอะไรครับคุณโจ๊ก
โอ้น่าหน้าตาดี
หน้าตาดีโอ้ยไปได้ก่อนไปได้ก่อน
เฮ้ยซึบอ่าโอ้มอไซค์อ่ะ
โอ้ยนี่ เล่นสองจอนี่ทำไปทำมานี่เวียนหัวนะครับเนี่ย
ค่อนค่อนข้างแบบเป็นหัวอยู่ อ้าวมาสุดโอเคสุดแล้วเหรอ ยังไงต่อ
อ่า ตรงไหนเปิดเนี่ยอ๋อนี่ตาคุณละ
เอ๊ะสุดยังวะ
ยังไม่สุดมั้ง
ยังยังไม่สุดอ๋อนี่
ต้องดึงปลั๊กไฟใช่ไหม
ดึงซะโอ้มึงเนี่ยแหละ
ใครดึงไง เอาเลย
ยิงไปโอ้โหไม่
ไม่ได้ดึงยิงยิงยิง
เนียดเนียด
มีอะไรออกมาครับ
นี่ปีดนี่
โอ้โหนี่มัน
เอิม
ซูเปอร์ไอ
จะพา
เอาตก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ถ้ากูทำอะไรเนี่ย
บอกว่าให้บินดีๆ
มันบินได้ที่ไหนอะเนี่ยเนี่ยดู
หาไฟแป๊บ
อันนี้เอาอ๋อเอาเอาไปจิ้มตรงนั้นใช่ไหม
อ่าแค่นั้นแหละ
อ๋อให้มันประตูมันทำงานมีไฟเข้า อ่าแล้วประตูก็จะเปิดโอ้ยเย่
ป้องกันต่อ ไม่มีไป
ไปยาวไป
บอกเอาชุดไหมกูใส่
โอ้โหก็ไม่มีไซส์มึง เอ้า
เอา
เฮ้ยโดนอะไรยิงอ่ะ
เลเซอร์
อุ้ยเลเซอร์ไม่โคตรแรงอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยวันนี้
โอ้ยให้โล่จัดการครับนี่โล่กัปตันอเมริกาแม่สุดยอดจริงครับ
จะยุคเก่าแต่ก็ยังมีไฟ
โอ้ทำด้วยวัตถุพิเศษนะที่ที่หายากนะฮะวัตถุดิบพิเศษ ชุด อืมแต่ชุดกูนี่ก็ จะชุดชุดไอรอนแมนนี่ก็ไม่ใช่จะกระจอกจอกก็โดนยิงง่ายเลย
มองกันเอื้อเฮ้ย
เอาละเอาทำไงเนี่ย
กระโดดเกาะ
กระโดดเกาะอ๋อ มันเกาะไงวะ
กระโดดทีเดียวดิกระโดดสองทีแม่งก็บินดิอ่าใช้
เออ
ใช้น้ำหนักตัวเข้าช่วย
<laughs> ไม่ต้องดึงเองเลย วู้
จาวิทได้ข่าว
อ๋อนี่นี่นี่คือหน้าของจาวิทใช่ไหม
จาวิทจำหน้ามันไว้
โอ้โหนี่ตัวเกมนี้นี่คือเป็นปรากฏการณ์เผยหน้าจาวิทใช่ไหม
ใช่
โอ้ในหนังยังไม่มีนะจำทุกคนจำหน้าจาวิทไว้โอ้โหแม่งหน้าเหมือน
จาวิทหน้าแดงนะครับ
หน้าเหมือนเลโก้เลย
ค่อนข้างเขินหน้าดู
หน้าหน้าคล้ายๆเลโก้ไหม
เหมือนน่าจะเป็นเลโก้ได้
<laughs> ก็มันเลโก้อ่ะอู้
ทุบอย่างเดียวจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหนี่มันอันแมนไม่ใช่กูออกตามอเมริกาดีกว่า เฟลเฟล
เฟลกูเล่นเป็นไอรอนแมนมึงก็เล่นเป็นกัปตันอเมริกา
นี่มันชาร์จไฟแล้ว
จาวิทรู้สึกน่าเครียดมากเลยครับ ไอ้ด่านนี้ทำอะไรเนี่ยครับ
ต้องมานั่งเปิดสวิตช์เนี่ย เดี๋ยวก็ถึงตาผมละนี่เงียบแหมโอ้ไม่อะไม่มี มันต้องพึ่งจริงๆเฮ้ยโอ้โหอ้าวอ้าว
เอาให้ให้เอาโล่ไปสะท้อนใช่ไหม
ชาร์จไฟ
ขอเอาโล่ไปสะท้อนชาร์จไฟอ้าวโทษทีโทษที
โอ้โห
ปึ๊บจาวิทก็ทำไงต่อครับ
หน้าตาดีเลย
เครื่องดับครับ
โอ้โหหน้าแดงเป็นหน้าฟ้า
อ๋อ จาวิทเครื่องของเราก็จะกลับมาใช่ไหม
ใช่
อ่าจากหลังจากโดนแฮกมานาน
ไม่น่านานนะ
<coughs> ไม่น่านานแป๊บเดียวจริง
โอ้ชุดกู
ไหน
โอ้
โอ้มึงใส่ไม่ได้บอกแล้วไม่มีไซส์มึง
ตัวก็เท่ากัน
<laughs> นี่ดูผมดูผมนี่เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่ขอใส่ออกไป
<coughs> อันนี้มาแล้วชุดมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อไปโดนเลย
<coughs> ไม่ได้ใส่หรอกมึงไม่ได้แดกหรอก
โอ้โห
เฮ้ยมันมันใส่ชุดทับไปเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหโบกมือด้วยโอ้รักทุกคน
เบบีรักทุกคนนะครับ <laughs> อ่ะครับไอแผ่นทองนี่ยังไงดีเนี่ย
ยิงเลเซอร์เว้ย
ขอให้ผมยิงเลเซอร์ ยิงไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไงวะ
กดค้างออกไปยิงอ่านั่นแหละตามเส้น
อ๋อแล้วก็ลากตามเส้น
มันมันโยงเส้นเราเองเราก็
มันมันเหมือนเส้นของซอสมะเขือเทศครับ
<laughs> น่ากินเลย
<laughs> น่ากินเลย
เข้าไปเว้ย เอามาแล้ว
เอาละครับ
มึง
ภารกิจนี้เราก็ต้อง
โอ้
กำจัดโลกินะฮะ
เยอะ
กับแมนดาริน
หน้าเหมือนกันเลยเนี่ยโอ้ยนี่หน้าแก่
<laughs> โลกิกับแมนดารินนะฮะซึ่งจะยึดไอ้นี่เราไปทำเขืออะไรก็ไม่รู้ฮะ
เขาอยากแปลงร่างเป็นไอรอนแมน
อ๋อโลกิอยากเป็นไอรอนแมนใช่ไหม
My insincerest apologies, but I need a source of high power
ฉันอยากจะเป็น ไอรอนแมนบ้างนะเพราะ ฉะนั้นขอสักอัน หนึ่งก็ได้นะคงไม่เป็นไรใช่ไหมเออ
at low Well, you are stealing from the best.
หายากนะเนี่ย
กว่ากูจะทำได้มันนานมึงรู้ไหมมันเจ็บหน้าอกมากมันแน่นอกต้องยกออก
Where are you?
ไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วโอ้โห ผู้ไม่ได้ขาดคำแม่งไปแล้ว
หนีดิเฮ้ยโอ้ตามอย่างงี้
ตามดิครับโอ้โหไม่ได้ครับของแรของโทนี่สตาร์กนะฮะแหมเอาไปได้ง่ายๆอย่างนี้ได้ไงไม่ยอมครับ
มียิ้มเล็กน้อยแม่ทำอะไร
เหมือนจะรอดครับไอรอนแมนมาแล้ว ไม่พ้นกูหรอก
It's time to teach you so-called
เอาละตอนนี้เราก็ต้องไฟกับสองตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ล่องหนได้ตัวหนึ่งใช้ลาวาไอ้ใช้พลังไฟได้ตัวหนึ่งพลังลาวาแหละเออ
Avenger.
โอเคเฮ้ยแม่งเรียกแม่งเรียกลูกน้องมาแล้ว
ลูกน้องเออ
เฮ้ยตัวตัวโอ้ไอรอนแมนตัวนี้แจ๋วเว้ยเฮ้ยบินได้ป่ะเนี่ยบินได้ป่ะเนี่ย บินได้ละบินได้ละ
บินได้อย่าไปไกลนะเว้ย
อ่ะทำไมเหรอ เล็งเป้าเอ้าอุ้ยอุ้ยล่วงล่วงล่วงโดนแม่งยิงอะ
เฮ้ยโล่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันกลัวโล่ไว้บอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันลงจอดยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อจอดได้ละ
You should have anticipated this,
เฮ้ย
Dark.
โผล่แล้วโผล่แล้ว
ขามันเอ้ย
อึ๊บ อึ๊บโดนโดน อ้าว
เอ้า นึกว่าจะร่างแยกลืมไป
เห็นบ้านกูเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวบ้านก็เป็นโลแล้ว
<laughs> พูดหมดแล้วเนี่ย
แค่ค่าซ่อมนี่ก็กินขาดแล้ว
จัดการมันจัดการมัน
ตัวไปเก็บตังค์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน save ก่อนเฮ้ยปล่อย ปล่อยโอกาสให้กู save หน่อยโอเค save ละ
อ่า
อึ๊บอึ๊บอึ๊บไม่ได้แดกกูหรอกเออ
เฮ้ยเอาโล่ไปโอ้โหไม่เข้าต้องดังเป้ง
Hero,
ต้องต้องให้ต้องให้ผมยิงนี่ไง
there is still
อ้าวเฮ้ย
อ้าวไม่เข้า เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยเองเฮ้ยมึงทำให้เพื่อนกูเนี่ยฮะอือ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 ไอ้นี่มันรอหลอยอย่างเดียวนี่หว่า
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วแล้วปึ๊บนี่ missile กับโล่แมงไปแล้วมึง
โล่ นี่
เลเซอร์พิฆาตว้าวอยู่เป็นไมเฮลไล่เหล่าไล่เหล่า
อ้า หลบได้อ้า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวเดี๋ยวตายโอ้หัวใจเหลือกันเดียวครับ
อ่าได้หัวใจเพิ่มผมเกมนี้มีการเอาหัวใจคนอื่นมาเป็น
หัวใจของตัวเองได้นะ
ตัวเองได้ แม่ ผมค่อนข้างน่ากลัว
มี มีตั้งแต่ Star Wars ไอแบบเนี้ย เลโก้แนวนี้นี่ก็พวกผมก็เล่นตั้งแต่สมัยเพทูคิดถึงนะ
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
ไอ้เดี๋ยวผมช่วยเอง ยิงแม่งสองตัวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่งไม่ระคายเคืองกูเลย
ปงนี่โหแตกไปถึงเสียงเลย
ตายละโอเค
You could never
อ้าว
อ้าวแม่ง ไปโดยานกูมา
conceive of my vision for mankind.
ได้ข่าวว่ายานพ่อ
Now I
โอ้นี่ มัน
turn your own weapons against you.
โอ้นี่มันตัวใหญ่ชัดๆ
Get them!
โบกมือเรียกกูด้วยถามกูอยากไปไหม
โอ้โหแล้ว ตัวกูกระปิดเดียวคนละไซส์เลย
That's a
ทำไมไอรอนแมนไม่ใส่ชุดนี้แทนมา
ไม่รู้
น่าจะโกงกว่านะแต่น่าจะบินไม่ขึ้นดูจากสภาพดูเชิงแล้ว
โอ้โหแล้วมันบินขึ้นได้ไงวะเนี่ย
ตัวใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แถมบินได้ด้วยแม่งงี้เอาไว้ซัดกับเดอะฮักได้เลยเนี่ย
นี่ จังหวะนี้ทุบด้วยโล่ ป้องกันด้วยมือเปล่า
ยิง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 มันนี่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเล้าเล้ามากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมยิงเองปึ้ง
ดังแป้งอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรเลยโคตรถึกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการสมุนก่อนผมจะตายแล้ว อึ๊บนี่เล่นท่า ยิงดาครับ
เฮ้ย
ปึ๊บ ยิงแม่ง
เฮ้ยนี่
ยิงแม่ง
โหเยอะ
เฮ้ยมาเยอะจังวะ หัวหน้ามันตายแล้วมันจะโผล่มาอีกไหมพวกนี้
เอ้า พวกนี้มัน
เฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วยิงเลยครับยิงเลยครับ
ยอดแล้ว ยิงไปดิป๋าโล่ได้แค่ครั้งทีละครั้ง
ผมว่าผมก็ค่อยๆไปทีละครั้งเนี่ย
เอาเฮ้ยโอ้โหพวก
เอ้ยโอ้โหนี่ไม่ธรรมดาครับโทนี่สตาร์คเรียกพวกมาครับแม่
เฮ้ย เจ๋งบินไปเจ๋งบินไป
มาทุกตัวเดี๋ยวผมบินไปด้วยผมบินไปด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวกูตัวไหนวะ
ข้างล่างสุดนะเอาบินไปเลยตัวมันตัวมัน เฮ้ย
เย้
บินไม่ได้เอ้ย
กัปตันอเมริกาบินไม่ได้ฮะเขามัน
บอกว่าไอ้ขี่โล่ไม่เชื่อ
โอ้ยพวกโคตรเยอะมึงดูดิโอ้โห
ตายห่าเกือบหมดแล้ว
จาวิทเรียกมาทุกตัว แต่แต่โดนยิงเป็นแมงเม่าแมงเม่าเลยอ่ะแบบบินเข้ากองไฟอ่ะตายหมดทุกตัว
ดูดิคอยปาโล่อย่างห่างเร็วห่วง
มาทุกรุ่นครับไม่ธรรมดาครับ
ไฟฟ้าไฟชมพูนี่ครบ
ใส่ไม่ยั้ง ตัวกูตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวหาตัวเองไม่เจออ๋อตกตกตกนานละ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ยองค์ประกอบนี่
เดี๋ยวผมประกอบเองเดี๋ยวผมประกอบเอง
เหมือนกูจะโง่กันนะประกอบไม่ได้
<laughs> โอเคนี่มันเครื่องอะไรเนี่ย มันใกล้ตายแล้ว
ป้องกันไว้ก่อนเฮ้ยนี่มัน โอ้โหมีประโยชน์แล้วเว้ย
อะไรเนี่ย
ของตัวเอง
อ๋อนี่ของกัปตันอเมริกา
ชุด ชุด
ไม่มีชุด ไม่มีชุดสำหรับกัปตันอเมริกามันไม่เป็นอย่างนั้นเด็ดขาด
ตาใส่นะโหอย่างโกงเลย
จะจะเหนือกันไปแล้ว
เอื้อกูตายแหละจังหวะเนี้ยเอื้อ
ยัง
อย่าง
ทำให้เครื่องมันช็อต
เฮ้ยยิงใส่ลังมันเลย
แล้วอย่างนี้เครื่องกูไม่ช็อตเลยเนี่ย เราต้องยิงแสงเลเซอร์ใส่ทองแดงใช่ไหม
เล็งไหม อ่า
ทองเหลืองหรือทองแดง
ของเหลือง เหลืองแดงไม่รู้อะฆ่าไว้ก่อนเฮ้ย
เปิดฝาปลากระป๋อง
ยิงดิ
ล้วงเอาอาหารอืมเสียดายเสียดายตัวนี้เล็กน้อยหนึ่งนะ
เฮ้ยอยากอยากไม่มีคนขี่กูขี่แล้วเนี่ย
โอ้โหอยากกัปตันอเมริกาเข้าไม่ได้ตอนช่วงนี้เครื่องช็อตครับ
ไม่เป็นไร
Like my
ชอบชุดสูทนี้เปล่า ฮะ
I have a soft spot for the oldie.
แหมมันสุดยอดเลยใช่ไหม
มีโลกก็พอละ
อ้าวมันยังอ้าวอ้าว
อ้าวอดแดกกู ไม่ได้ขับแล้ว
Why is it my powers can never stay in one
<laughs> ระเบิดทิ้งเลย ไม่ธรรมดาจริงๆนะก็จบกันไปใช่ไหมฮะ
แน่
<coughs> มาดูแต้มได้เงินโอ้โหได้มาประมาณแสนกว่า เล่นไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปสองเปอร์เซ็นต์
รอบนี้ยังเล่นไม่ได้เรื่องนะฮะ ก็จบไปอีกด่านหนึ่งนะครับ
อึส
เอาละตอนนี้เรามาลองบินเล่นกันสักหน่อยจกนะ
ได้ข่าวตรงนี้บินไม่ได้
เอาเหรอตอนนี้บินไม่ได้เหรอ
อ่า
ปล่อยปล่อยสายฟ้าได้อย่างเดียวใช่ไหม เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวแป๊บนึง
ใช่ ได้ข่าวว่าคุณชอบทอ
เฮ้ยท้อเนี่ยโหต้องให้ท่านผู้ชมดู
ทอหรือท้อ
ท้อชักเริ่มท้อแล้วเนี่ย
บินเราด้วย
<laughs> โอ้ย ขอแม่งบินแจ๋วเว้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยคอปเตอร์ไม้ไผ่ไหมเนะฮะ
เงี้ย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  เราช่วงนี้ขี้เกียจบิน เดี๋ยวก่อน
ทำอะไรครับ
เงียบเงียบเงียโอ้โหค่อนข้างฉลาดอยู่
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
เงียบ
อ๋อเจ้าเครื่องบินน่ะ
เอาไหนดี
วันนี้มึงเป็นไอรอนแมนมึงยังบินด้วยตัวเองไม่พอใช่ไหมเนี่ย
เราอยากเป็น โจรสลัดอวกาศ
อ๋อ
ไปแล้ว
ขี่ยานน่ะ
โหบินช้าแหละเนี่ยเรื่องเรื่องไอ้บินช้าสุดละ
เหรอ
ดังนั้นเว้ย
เอ้า ดังนั้นก็เลยบินเองแม่งเลย นี่ผมจัดการให้แหม่ไอของแค่นี้
เอารอดดัก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยป่ารอดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เออทุบด้วยมือเปล่าเลยแหละตุ้มมึงพังหมดเลย
ต้องยานนี้
โอเครันเวย์ว่างเสมอครับเร็วๆครับ
อืมใหญ่
ไอรอนแมนขี่เครื่องบินนะครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นกันเนี่ย
ไปแล้ว
รอกูด้วย
บินไปไหนวะเอาตามมาลง
โอ้จะตามมึงถูกไหมเนี่ย เฮ้ยมันเร็วเกินนะบินตามไม่ทัน
กดบินสองทีดิ
เอาพุ่งเอาพุ่ง อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว บินไปไหนวะน่ะ
ยิงยานใหญ่แล้ว
ผมลงโลกก่อนละ โจรานิโม กูเดี๋ยวกูลงมาไหนเนี่ย
น้ำแถวนี้สวยนะน่าจะลง
ลงเลย
เฮ้ย เอาเฮ้ย โดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้อยู่ๆเครื่องบินบาดเจ็บ
อาจจะเป็นสลัดอวกาศก็เป็นได้ครับ
โอ้ใครมายิงกูแถวนี้วะเนี่ย
แล้วครับคุณโจครับตอนนี้เราอยู่อยู่ที่ไหนกันเนี่ยฮะ
บ้านโทนี่สตาร์ค
โอ้นี่คือบ้านของโทนี่สตาร์คใช่ไหมโอ้มีอุปกรณ์อะไรมากมายเลย
มันเอาไว้มาเอาเต้นผับ
เฮ้ยเต้นผับอะไร
นี่ ยิงไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวผมทำลายข้าวของกันเนี่ยบ้านโทนี่กับโทนี่เถอะ โทนี่กับโทนี่เถอะ
บ้านตัวเองนี่เปิดก็เงียดเงียด
อะไรเนี่ย
น่าจะให้กดตาม
กดตามอ่ะ
มองไม่เห็น
อ่าเดี๋ยวโทษทีโทษทีเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปให้ เห็นยัง
อ่า โอเค
เห็นแหลมๆใช่ไหม
Present from Pepper.
แน่นอน
อ๋อนี่ อะไรเนี่ย
She knows I love shiny things.
มีวูล์ฟเวอรีนด้วย
นี่โอ้โหไฟเทค
ไปเทคกันเนี่ยโอ้โห
จริง
แล้วทุกคนมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย
น่าจะเฮ้ยโอ้โหเลยชิ้นส่วนหนึ่งแม่ลืม
มันไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ชิ้นส่วนเดียวมันเอา
คุยคุยกับท่านนิกฟูรี่ก่อน
เฮ้ยโอ้โหเขาเป็นโอ้ยเต้นกันเออ
เป็นดีเจด้วยโอ้โหธรรมดาสงสัย
ไอ้พวกนี้ไม่ออกมาช่วยซ่อมแถมออกมาเต้นด้วย
<laughs> ทำลายข้าวของเสร็จเต้นเลย
อ้าวไอ้นี่อะไรอ่ะโอ้เดอะฮักจะเต้น
เดี๋ยวฮัก
Sometimes Hulk forgets
แม่รักสนุกกันเนี่ย
ไม่ธรรมดาจริงๆ แม่งเฮ้ยแม่งเต้นทุกคนเลย
โอ้โหนี่มันนั่งจ่อยเนี่ย
โอ้โห ผมมี Fantastic Four ด้วยแหมมนุษย์ล่องหนมนุษย์ยางยืด
เฮ้ย เมื่อกี้โดนอะไรวะ
ทำลายข้าวของก่อนกูสนใจแล้วพังของ
ไอ้ไม่เออ
ก็ ยังไงดีอะจบกันไปแค่นี้ก่อนเนาะ
อ่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าแม่งคลิปรู้สึกว่ารอบนี้เล่นยาวเล่นเพลินเล่นดีเหลือเกินนะเกมนี้เล่นเพลินเหลือเกินนะ
โอ้เล่นจนจบอ่ะ
<laughs> เล่นจนจนดูเวลาอีกทีนึงนี่ผ่านประมาณครึ่งชั่วโมงได้หรือยังเนี่ย
น่าจะถึงแล้วแหละ
เกือบเกือบถึงมั้งไม่รู้เหมือนกันอะแต่
น่าจะเลยแล้ว
เออใช่ตอนนี้พวกเราก็ต้องขอลาจากจากคลิปนี้เลโก้ไปก่อนนะฮะกับกับเกมเลโก้ The Avengers ใช่ไหมฮะ
นะ
อ่าสำหรับอ่าถ้าเกิดอยากจะเจอคุณโจ๊กตอนนี้คงจะไม่ได้เจออีกไประยะหนึ่งหรืออาจจะเจอกับคลิปหน้าใช่ไหม
แน่นอน
เพราะตอนนี้คุณโจ๊กนี่อยู่บ้านเดียวกับผมคุณโจ๊กมาเที่ยวที่บ้านผมกลับวันไหนครับ
วันนี้แหละ
วันนี้เลยใช่ไหม วันนี้เลยก็เลยฉลองซะหน่อยในการปิดคลิปถ่ายเลโก้ก่อนที่จะกลับบ้านใช่ไหมกลับตอนเที่ยงนี้ใช่ไหม
I mean, really,
อ่า
จะจะได้เวลาละ
จะจะได้เวลาแล้วทีนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนกับท่านผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอาจจะเป็นเกมอะไรก็ต้องมาลุ้นกันกับรายการ D.C.R นะฮะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
บายบาย
บ๊ายบาย see you again next time นี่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 
ลิฟ
His moves were good, ours were better. Technically, we just copied him, but I'll take the credit. Thanks.